ที่ห้อง Event Lab ค่ะ
เป็นอีเวนต์แห่งแรกของประเทศไทย
อืม
มันก็มีการปรับปรุงหลักสูตรขึ้นมาให้เด็กโดดเด่นด้าน production ด้วยนะคะ Management ก็ได้ Operation ก็ได้ Production ก็ได้ คือมันครบมากแล้ว
สวัสดีครับผมนายธวัฒน์จันฉายนะครับบางคนก็เรียกพี่กันหรือว่าอาจารย์กันหรือว่าครูกันอะไรเงี้ยครับ
ของในเนี่ยสักชิ้นนี่แหละที่มีเหลือแค่หนึ่งอันในประเทศไทยแล้วพี่กันคือไฟมาที่จะได้นั่นคืออันไหนนะครับ
นี่ครับตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ที่ที่เราหามาได้ครับตัวนี้เหลือแค่หนึ่งตัว
ในประเทศไทย
ในประเทศไทย แล้วตัวนี้ครับราคาทั้งหมด เก้าแสน กว่าบาท
ฮ่า
เก้าแสน กว่าบาทแค่ตัวนี้นะไม่รวมตัวอื่นนะไม่รวมแม็กไม่รวมอะไรนะแค่ตัวนี้ครับอาจจะดูแบบหน้าตาแบบ
อืม
บ้านๆสี่เหลี่ยมๆธรรมดาตัวนี้ครับมีราคา
อืม
เก้าแสน เกือบหนึ่งล้านบาทเราเห็นคุณค่าของเด็กมากกว่าเรื่องของมูลค่าทางการเงินอยู่แล้วนั่นเอง
โอ้พี่กัน respect respect เออก็คือโซน
ยอดครับผมอ่าส่วน lighting เราก็จะมีน้องๆที่เป็นเด็กอีเวนต์อ่าเป็นรุ่นน้องเด็กนี่แหละอยู่ชั้นปีที่สอง
ก็คือ
เสียดายไหมรู้สึกเสียดายไหม
พี่อย่าอย่าย้ำผมสิอย่าย้ำผมสิ
เอาไม่โอเคโอเคไม่ย้ำไม่ย้ำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้องเขาทำกันทำอะไรกันอยู่
ได้ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือน้องเจมส์นะครับเป็นนักศึกษาสาขาอีเวนต์นะครับชั้นปีที่สองซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องเองก็มีความชอบในส่วนของ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
lighting อยู่แล้วแล้วก็อยากที่จะมา
อืม
ทดลองแล้วก็อยากที่จะมาฝึกฝีมือแหละเรียกง่ายๆว่าฝึกฝีมือเพิ่มเติมว่าแบบ เขาอยากจะมาลองอุปกรณ์ด้วยแล้วอยากจะมาดูว่าอุปกรณ์ที่เรามีอ่ะมันเจ๋งแค่ไหนแล้วมันมันโอเคมากน้อยแค่ไหนซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ครับก็คือเป็นแกน เอ็ม เอ สาม ซึ่งเราก็นำเข้ามาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
อันนี้คือบนเวทีนี่คือน้องควบคุมเองหมดเลยใช่ไหมครับ
แล้ว ถูกต้องครับไฟบนเวทีทั้งหมดถูกควบคุมและสั่งการโดยบอร์ดที่เห็นอยู่ตรงนี้
อ่า
เราสามารถเลือก scene ไฟเลือกสีเลือกเอฟเฟกต์ในส่วนของไฟได้ทั้งหมดเลย ไฟข้างบนเป็น
อืม
อาร์ จี บี ทั้งหมดเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นสีอะไรซึ่งแต่ละงานแตกต่างกันออกไปคอนเสิร์ตก็รู้อีกว่าเป็นแนวเพลงแบบไหน
แต่ละอย่างที่พี่กันเลือกที่จะเอามาให้นักศึกษาใช้เนี่ยคือสิ่งที่เขาใช้ในการทำงานจริงๆที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้เขาจบแล้วต้องอยู่แค่ในไทย
อืม
ศักยภาพของการทำงานเรื่องของอีเวนต์นะครับมันสามารถออกไปได้อย่างนอกนอกประเทศเลยคือต่างชาติเขายอมรับอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วอย่างเด็กจบไปถ้าเกิดได้มีโอกาสเข้ามาเรียนตรงนี้
ครับ
ในส่วนของเครื่องมือตรงนี้ครับจบไปปุ๊บเขาเห็นแบบโปรไฟล์เด็กบอกว่า ทำเครื่องแกน เอ็ม เอ สามเป็นครับแค่บอกว่าทำเครื่องแกน เอ็ม เอ เป็นดีกว่า
อืม
เข้าไปครึ่งขาแล้ว
โอ้โห
จริงๆเข้าไปครึ่งขาแล้วเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มันได้มาตรฐานแล้วก็เขาไม่ต้องสอนอะไรเยอะ
อืม
เพราะว่าการที่คนคนหนึงจะมาสอนเครื่องเครื่องนี้ได้ครับมันจะต้องมีในส่วนของใบ certificate ออกมาด้วย
ครับผม
ถึงจะมาสอนได้
ครับต่อไปนะครับเราก็อยู่โซนโซน sound ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับโซน sound นั่นเองก็คือจริงๆแล้วโซน
อ่า
sound อาจจะไม่มีอะไรเยอะแต่ว่าต้องเข้ามาเรียนเองถึงจะรู้ว่าแบบมันจะมีเซตค่าอะไรปรับโทนเสียงแหลมเสียงกลางเสียงทุ้มซึ่งเราฟังเพลงอ่ะ
อ่า อืม
เราไม่รู้หรอกว่าแบบโทนไหนที่เราจะต้องดึงทุ้มชอบโซนแบบทุ้มกลางแหลมอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเครื่องมิกเซอร์
อืม ครับ
อันนี้เราก็ใช้ในส่วนของ เอส คิว ไฟว์ อันนี้ก็มาจากนอกเหมือนเดิม
อืม อันนี้ประเทศอะไรครับ
มาจากอังกฤษครับผม
อ๋อ
ครบทุกชาติแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ครบทุกชาติแล้วครับซึ่งตัวนี้ครับก็จะควบคุมทั้งหมดเลยในส่วนของเสียงภายในห้องนี้
ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่กันนะครับที่
นั่นนะครับยินดีมากครับที่ได้ให้ความรู้กับเด็กๆแล้วก็ทุกๆคนที่มาแบบอยากเรียนที่นี่หรือว่าอยากเข้ามาจอยกับที่นี่
นี่ครับมีอะไรฝากน้องๆเป็นพิเศษไหมครับที่จะเข้ามาเรียน
ก็ฝากถึงน้องๆอีเวนต์รุ่นต่อไปด้วยครับหรือว่าที่กำลังตัดสินใจอยู่ที่แบบอยากเรียนเรื่องของ Light and Sound หรือว่าเรื่อง visual อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าแบบอยากมาดูในส่วนของงานอีเวนต์อยากให้มองที่นี่
อืม
เป็นที่แรกอาจจะไม่ต้องที่แรกก็ได้แต่ว่าขอให้อยู่ในใจไว้ก่อน
ได้
แล้วค่อยเอาสิ่งที่อยู่ในใจเนี้ยไป compare กับที่อื่นๆดูว่าที่อื่นเขามีเท่าเราไหม
อืม
อยากให้เรียนกับตัวจริงเพราะตัวจริงอะครับยังไงก็คือตัวจริงทุกๆด้านอยู่แล้ว
ผมอยากจะการันตีให้ด้วยอีกรอบนะครับว่านอกจากเขาจะมีอุปกรณ์ที่ดีเนี่ยเขายังใส่ใจในเด็กทุกอย่างเลยครับผมนี่แล้วเราเจอกันครับไปเลย
แน่นอน ครับ
ครับหลังจากที่สัมภาษณ์อาจารย์กันไปนะครับก็คือเราก็ได้รู้แล้วครับว่าของที่เข้ามาใช้กันจริงๆเนี่ยมันมีคุณภาพจริงๆเลยนะครับแล้วก็อ่า เอ้า เอ้า ทำไมก็ว่าทำไมเสียงเพลงมันดังๆไปปิดวะเมื่อกี้นางแบบของเราตอนนี้มาเป็นอะไรเอ่ย ทำอะไรอ่ะ
ไม่ก็มาโซนนิดหน่อยเองอยากรู้ไงอยากเรียน
อ๋อ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เลื่อนอันไหนนะ
เรียนเรื่อยๆอันนี้เรื่อยอันนี้อันนี้
แล้วเป็นไงบ้างเราลองมาใช้ของเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึก อืมก็แบบอืมก็สมคำล่ำลือสมราคา
อืม นี่มือสั่นป่ะได้ข่าวว่าอันนี้ก็เป็นล้านแล้วเนี่ย
ก็ก็อยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้
<laughs> ครับแล้วเราก็ได้เห็นอุปกรณ์แล้วก็เวทีที่ได้ใช้แล้วนะครับก็เป็นของที่ดีมากๆได้ได้เห็นว่าอาจารย์เขาใส่ใจกับเด็กมากๆเขาอยากเอาของที่แบบมีคุณภาพจริงๆมาให้เราได้ใช้แล้วก็จะได้ไม่ตื่นเต้นเวลาไปทำงานจริงอ่านี่รู้สึกไงกับพื้นที่นี้ครับ
ใช่ ใช่ ก็รู้สึกว่าโอเคดีมากๆไม่ใช่แค่ดีแต่คือดีมากๆค่ะน่าจะเห็นกันแล้วว่าแบบว่าห้องแลบอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้มันเป็นยังไงค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
อืม ก็อยากจะให้ทุกคนทำตามความฝันของตัวเองนะครับทุกคนที่มาเรียนอีเวนต์เนี่ยก็จะได้ฝึกทำงานจริงๆทั้งในมอแล้วก็นอกมอ
ฝากไว้นิดนึงนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนทำตามความฝันของตัวเองค่ะดีที่สุดแล้วค่ะทำตามใจตัวเองค่ะสู้ๆ
หยุดทำตามความฝันของคนอื่นได้แล้วครับเจอกันครับ see you.